ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับ FIVE Club ออกไปเที่ยวบ้างนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษพิเศษนะคะ ได้มาเจอช่องดังอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าท่านคนนี้คือใคร <laughs> ท่านเลยเหรอ <laughs> ติดลูกค้าท่านเลย
รีวิวเส้นทางไปน้ำตกป่าหมาก 2025 จะปังขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ สภาพฉ่ำมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเจอกับน้อง
เอเดนค่ะ
เอเดนนี่จากช่องอะไรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ จากช่องเดินป่าเดินดงค่ะ
เดินป่าเดินดงหลายๆคนคงจะคิดแล้วใช่ไหมคะ น้องเอเดนมีวลีเด็ดว่า
ฉ่ำมากแม่
เอ้ยเสียงต้องแบบอารมณ์ประมาณนี้ <laughs> ไหนขอลองซิยังไงนะคะอีกทีนึง
เออมันเสียงมาต้องได้ มึงมันสวยมาก
ลองบ้างนะ มึงมันสวยมากให้ได้
เออมันต้องได้ feeling ไง
feeling แม่ต้องไปฝึกเหรอ
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรตินะคะช่อง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
FIVE Club Channel นะคะ ที่ให้มาสัมภาษณ์กันน้องเอเดนก็อยู่ใกล้ๆนนทบุรีเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะคุยอะไรกันบ้างดี
วันนี้อยากคุยแบบสไตล์ไหนเอาแบบนี้อ่ะ
เอาสนุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้สไตล์น้องเอเดนเลยแล้วก็แบบอาจจะมีประโยชน์กับ
ใช่
FC นะที่ติดตามอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงนี้มีออกทริปอะไรบ้างไหมคะ
ช่วงนี้เหรอครับ ช่วงนี้ก็จะออกทริปวันเสาร์อาทิตย์นะคะแต่จะบอกว่าให้ได้กลับมาทำงานแล้วนะคะทุกคนก็คือจะใช้เวลาแบบ
อัปเดตนิดนึงนะ <laughs>
ช่วงว่าง เที่ยวเสาร์อาทิตย์นะครับก็เป็นแบบไม่ไกลมากไม่เกิน400โลค่ะก็ประมาณนี้ไปกลับ
อ๋อ อ๋อ แต่ที่ต่อไปนี่แพนจะไปเที่ยวไหน
ทริปต่อไปนะคะก็อาทิตย์หน้าจะมีการอาทิตย์นี้ก็จะไปโคราชใกล้ๆค่ะ
อ๋อในช่วงนี้หน้าร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้อน
ร้อนมากกรุงเทพเราต้องหนีจากกรุงเทพนะคะตอนนี้
ใช่ อาจจะรู้จักน้องเอเดนมาบ้างแล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเนาะแต่ว่าน้องเนี่ยเขาดังจากวลีฉ่ำมากแม่อาจจะดังจากไหนนะคะ TikTok ใช่ป่ะ
ส่วนมากดังมาจาก TikTok ค่ะผมอ่ะ
นะจากคลิปสั้นใน TikTok แต่ตอนนี้ก็คือมีไปหลายแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่ มีหลายแพลตฟอร์มก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามใน YouTube กับ Facebook ด้วยใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ
แล้วทีนี้ว่าอยากจะถามว่าแบบว่าแรงบันดาลใจในการที่แบบเกิดมาทำท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเกิดจากอะไรคะแบบ
ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจของเอเดนในการออกท่องเที่ยวอะครับมันเริ่มมาจากเขาเรียกว่าความเหนื่อยล้าในการทำงานแล้วกันเนาะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์เราเหนื่อยละเราอยากหาอะไรที่มันฮีลใจเราจะหาอะไรล่ะที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราด้วยความที่หนึ่งเราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าชอบออกไปเจออะไรใหม่ๆออกไปท่องโลกกว้าง
อ่า อืม อ่า อ๋อ
เผอิญเราก็ไปเที่ยวนะคะก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้แหละมันคือตอบโจทย์สำหรับเราละแบบสายพูดสายอะไร
อ่าอ่า
นะคะก็เลยแบบเลือกการตัดสินใจไปเที่ยวมันเลยเป็นจุด กำเนิดของคำว่าเอเดนฉ่ำมากแม่ค่ะ
อ๋อสำหรับแม่นี่คือแบบคิดได้ไง่ก่อน <laughs> อะไรคือฉ่ำอ่า
ใช ก็คือ <laughs> ช่วงนั้นเที่ยวหน้าฝนเราออกเที่ยวหน้าฝนก็เลยอุ้ยเราฉ่ำมากตอนนั้นเปียกมากก็ฉ่ำมากแม่กลางถนนเลยจ้ะก็เลยแบบเป็นวลีที่คนเจอเราต้องพูดคำว่าฉ่ำมากแม่นะคะมันเลยเป็นฉ่ำมากแม่มาตลอด
อืม อ๋อ <laughs> ใช่เลย แล้วคลิปไหนนะคะที่แบบว่าอยู่ดีแบบโอ้โหปังขึ้นมาเลยแบบคนรู้จักไวรัลขึ้นมาเลยอะค่ะ
ที่บอกว่าปังๆเลยตอนนั้นน่าจะเป็นคลิปที่เรารู้สึกว่า เราอ่ะด้วยความที่เอ้ยอยากเป็นคนสวยและใจดี
อ๋อสวยจะดีด้วยอืม
ตอนนั้นเที่ยวครั้งแรกก็บอกว่าเอเดนอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้เที่ยวโดยใช้มอไซค์นะคะทริปแรกเอเดนเดินทางโดยรถไฟ
ค่ะ
ไปจังหวัดน่านตอนนั้นจำได้เลยเรารู้สึกว่าเราก็หาของไปบริจาคใช่ไหมคะหมู่บ้านห่างไกลเอออยากไป
อ๋อ
feel แบบ เขาเรียกว่าสวยด้วยเที่ยวด้วยจิตอาสาด้วยเราก็เลยแบบไปเที่ยว
ใจดีด้วยอ๋อ perfect นางสาวไทยเลย
ใช่ตอนนั้นขนของแบบเยอะมากไปคนเดียวนั่งรถ้ไฟไป
อ๋อไปคนเดียวเลยป่ะคะตอนนั้นโอ ค่ะ
จำได้นั่งรถไฟชั้น 3ยืนตลอดทางจนไปถึงลำพูนเอเดนถึงได้นั่งอะค่ะ
โอ้หนักไหม
หนักมากก็เลยแบบอ่ะ
น่ารัก
พอไปถึงเราก็ไปเช่ารถอะไรเที่ยวจังหวัดน่านก็เลยแบบเกิดการหลงทาง
อืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเราก็ถ่ายวิดีโอปกติ
อ๋อตอนนั้นคือเริ่มถ่ายคลิปละอ่าเออ
ถ่ายคลิปเลยก็เลยแบบไม่มีอะไรมากเอเดนก็แบบพูดประมาณว่าเฮ้ยทุกคนฉันหลงทางเพราะว่าตอนนั้นเราไปแล้วหลงแบบอยู่กลางเขาคนเดียวก็เลยแบบอ่ะลงคลิปนั้นไปก็ไม่ได้คิดอะไรพอตื่นเช้ามาสรุปว่า
หลง เอา
คลิปเอเดนที่หลงทาง
อืม
อยู่แบบทุกสำนักข่าว
โอ้
ตอนนั้นมีคนตาม2,000ก็เลยดีดขึ้นมาประมาณ100,000ในคืนเดียวก็เลยแบบฮะ
อืม อืม โอ้ยคนเดียว100,000เลยเหรอ
ใช่คืนเดียว100,000ก็เลยงงมากก็เลยแบบนั่นแหละมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นแรกของเอเดน
ยอด อืม อ๋ออันนั้นก็คือผ่านมาละกี่ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะจากคลิปนั้นอะมาตอนนี้
ใน ตอนนี้น่าจะประมาณ เกือบปีน่าจะประมาณ11 เดือนค่ะ
โอ้ก็ถือว่าเติบโตเร็วมากๆเลยเนาะเพราะตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะจากตอนนั้น
เติบโตไวอยู่ค่ะ ตอนนี้570,000แล้วนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้โห เออ ใครมาเจอคลิปนี้ใหม่ๆนะติดตามเพิ่มได้นะคะแบบบางคนอยู่ในยูทูบอาจจะยังไม่เคยเจอในนี้เนาะอ่าโอเค
สวยมาก
และเดินทางท่องเที่ยวมาขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากทราบจังเลยว่าทริปที่ประทับใจมากที่สุดคือทริปไหนคะ
เอเดนขอตอบแบบนี้ก่อนว่าเฮ้ยขอตอบเป็นโซนๆเนาะคือ
อ่า
มีเอาเป็นเลือกทะเลกับภูเขาแล้วกันเนาะ
อ่า
คือเอเดนอะเป็นคนที่ชอบภูเขา
อื
ต้องบอกว่าชอบมากคือแค่เห็นแบบทุกคนลองจินตนาการดูนะคะเอเดนอะไปเที่ยวหน้าฝนบ่อยแล้วแบบแกพอมันขึ้นไปแบบเฮ้ยพูดแล้วจะขนลุกคือแบบ
ม อื มหมอกเหมิกอะไรเงี้ย
มึงมันสวยมากคือเหมือนเราลอยบนฟ้าแบบเนี้ย
อ๋อ
คือชอบมากคือเป็นคนที่เห็นหมอกแล้วน้ำตาซึม
อืม
คือรู้สึกว่า นี่แหละมันเหมาะกับเราเป็นคนชอบธรรมชาติลุยๆเรารู้สึกว่าเราชอบภูเขา
อ่า อืมได้แบบไปสัมผัสธรรม่ชาติชาร์จแบตอะไรเงี้ยอ๋อจะ
ค่ะ ใช มันสดชื่นมัน fresh มากกว่าค่ะ
อืม นะคะก็สปอนเซอร์ภูเขา
พอได้
<laughs> แต่เราที่ตอบมาได้แล้วก็ทะเลก็ไปด้วยเหมือนกันก็ไป
ทะเลไปค่ะคือทะเลต้องบอกว่ามันมีช่วงของมันคือแต่ละช่วงอย่างเช่นช่วงเนี้ยค่ะช่วงหน้าร้อนก็จะลงทะเลทะเลไทยสวยมากล่าสุดเพิ่งไปเกาะกูดมาคือแบบ
อ่า
มันสวยมากคือน้ำใสเหมือนแก้วเหมือนกระจก
สวยใช่ไหมอ๋อ อ๋ออยากถูกพูดอย่างเงี้ย
เออใช่เออมันสวยมากอยากจะบอกว่าในประเทศไทยมีที่สวยเยอะมากจริงๆแบบมาแล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์พี่อาจจะแบบเป็นชอบแบบทะเลแบบเนี้ยเอเดอาจจะเป็น
สวยมาก อ่า ใช่ใช่ชอบทะเล
คือมันดีนะคะแบบเราได้ไปเจอคนหลายๆแบบเราได้มาแลกเปลี่ยนกันเฮ้ยภูเขาเป็นไงทะเลเป็นไงแบบเนี้ย
ใช่ใช่แต่ละจังหวัดในประเทศไทยสวยๆเยอะนะคะอ่า
ใช่ ค่ะ
แล้วเดินทางมาขนาดนี้เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดมั่งไหมแบบว่าแบบอุ้ยจะมีใครมาช่วยเราไหมอะไรอย่างเงี้ยระหว่างทางหรือเอาตัวรอดยังไงอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า ต้อง ต้องหาว่าจะเอาเหตุการณ์ไหนเพราะว่าเยอะมากเอาจริงๆขีดเส้นใต้ว่าเยอะมากอะแต่ก็
โอ้ยเยอะ <laughs> เยอะมากแม่
เอาประเด็นหลักแบบหลักๆแล้วกันที่แบบเจอรู้สึกว่า น่าจะเป็นรถพังค่ะเพราะว่า
อืม
เอเดนเป็นคนที่ขับรถแบบ
ตะลุย
มึงต้องไหวคือคนไหนไหวรถต้องไหวด้วยก็เลยแบบรถมันก็จะเจอปัญหายางรั่วแบบเนี้ยเยอะนะคะแล้วก็แบบเครื่องสายพานขาดอะไรแบบนี้บ้างก็แต่เอเดนอ่ะโชคดีนะคะตรงที่ว่าแบบ
อ๋อ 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 อ๋อ
เราไปพังเนี่ยเราจะไปเลือกพังตรงที่แบบว่าไม่ไกลจากร้านมากหรือว่า
อ่า
ถ้าไกลร้านก็อาจจะแบบมีพี่ๆสาย biker เนี่ยใจดีมาช่วยตลอดเลยค่ะที่ประทับใจน่าจะเป็นรถพังค่ะแล้วก็แบบมีพี่สาย
อืม
biker หล่อมากวงเล็บหล่อมาก
อืมหล่อมากด้วย
<laughs> มาจอดแบบทำรถให้เรานะตรงนั้นเลยแล้วรู้สึก
โอ้อยากอยู่นานๆเลยใช่ไหม <laughs> อยากให้รถพังนาน
ใช่อยากอยู่นานๆอยากให้มันพังอีก <laughs> ก็เลย
ยังจำชื่อเขาได้ไหม
ยังจำไม่ได้ค่ะตอนนั้นแต่พี่ขอหล่อมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะถ้ามาเห็นคลิปนี้นะ
ๆอ๋อ อ๋อพี่อาจจะทำคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ <laughs> น่ารักที่สุดแสดงว่าแบบว่าเราอยู่ข้างความโชคดีเนาะไปที่ไหนก็มีแต่คน่ช่วยใช่ไหมคะอืมแล้วเคยเจออะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมระหว่างทาง
ใช ค่ะ โหต้องบอกว่าอันนี้แหละมันคือ topic แบบสองที่เรารู้สึกว่าทำให้จากผู้ติดตามดีดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะคะ
อืมเป็นประเด็นขึ้นมาเลยใช่ไหมเออ
ก็ น่าจะไปเที่ยวกาญจนบุรี
อ๋อ
พี่แจ็คค่ะ feel นั้นเลย
อ๋อ อ๋อ
feel นั้นเราได้ออก The Ghost ด้วยนะคะไปฟังด้วยนะคะ
อืมจริงเหรออยู่เอออันนี้คือแบบมาเป็นยังไงเนี่ยนะเขาความขนลุกขนลุก
จริงๆอ่ะ ก็คือแบบว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะคือเอเดนอะไปเที่ยวสถานที่หนึ่งสาวต้องมาแหละ
ค่ะ อ่า <laughs> เดี๋ยวใส่ซาวแบบนิดนึงนะ
คือเอเดนอะไปเที่ยวสถานที่หนึ่งใช่ไหม กาญจนบุรีแหละไม่ต้องที่หนึ่งละ
อ่าแต่ไม่ระบุที่เนาะเออพี่แจ๊คเขาไม่ให้ระบุที่
แล้วเราก็ขับ รถบนเขาเราด้วยความที่เราคำนวณเวลาผิดนิดหนึ่ง
อืม
ก็ลงจากเขาดึกนะคะประมาณทุ่มซึ่งมันมืดมาก
อ่า
ก็เลยขับรถลงมานู่นนี่นั่นนะคะเจอแบบ เจออยู่ข้างทางเลย
กลางคืนเหรอตอนกลางคืนปะ
ตอนกลางคืนแล้วค่ะตอนนั้นคือมืดมาก
โอ้ คนเดียวเลยขับมาโอ้ย
ใช่ มันอาจจะไม่เหมือนเรื่องผีเท่าไหร่แต่มันก็เหมือนเรื่องแต่ตอนนั้นอะคือกลัวมากแต่
ถ้าอยู่คนเดียวอย่างนั้นก็น่ากลัวนะ
กลัวตอนนั้นน่ะน้ำตาคือแตกเลย
อืม
ก็เราก็เหมือนสติหลุดแล้วตอนนั้นคือเจออยู่ข้างทางแล้วมันใกล้มากค่ะประมาณแบบตรงนั้นเลย
อืม เขาทำอะไรอยู่คะ
ยืนอยู่ข้างทางเลยค่ะทีแรกเราก็นึกว่าเป็น เหมือนเป็นป้ายบอกทางนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ค่ะมันไปคือเราเห็นจริงๆคือ
อืม แล้วก็ขับผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอแบบอู้
เราจริงป่ะ ใช่ไอเดนอ่ะไม่เชื่อเรื่องผีนะแต่ตอนมาเจอตัวเองถึงรู้ว่า
เออ
มึงต้องเจออ่ะมันบอกไม่ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงมันต้องเจอจริงก็
อ๋อ ต้องได้สัมผัสแต่เห็นหน้าไหมตอนนั้นคือเห็นหน้าเห็นอะไรเลยปะ
ใช่ ไม่เห็นค่ะแต่เป็นแบบเป็นผมยาวกระโปรงเขียว
เงาเงาอ๋อแต่คือความรู้สึกเราจะใช่แหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มันใช่ค่ะ
<laughs> ขนลุก
เราก็เลยแบบตอนนั้นสติแตกมากเลยตอนนั้นขับเวฟแดงรถไฟก็ไม่ค่อยสว่างนะคะ
อ๋อ อ๋อ
สปอนเซอร์ไฟเขาได้นะ
<laughs>
แล้วหลังจากนั้น
ก็มีแค่แทรกโฆษณาระหว่างคลิปนี้
แล้วตอนนั้นนะคะก็ขับรถมาขับรถไปแบบไปเรื่อยๆนะคะตอนนั้นสติหลุดมากด้วยความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตอนนั้นเราก็หยิบกล้องขึ้นมาเลย
อืม อ่า โอ๊ย อ๋อเหรอ
ร้องไห้ขับรถมือเดียวถ่ายคลิปเลยแล้วนะรถก็แบบมันไม่ค่อยแรงใช่ไหมแล้วก็บิดขึ้นมาเลยจนเราบิดขึ้นไปนิดนึงเราเจอศาลถ้าใครไปเส้นนั้นจะเจอนะคะ
เออ อืม
ก็เป็นศาลใหญ่เลยค่ะเป็นศาลมีชุดธงชุดไทยแล้วรู้สึกว่า
อ๋อ
ฉันผ่านมาได้ไงพอลงไปถึงแบบนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตกใจว่าหนูลงมาจากตรงนั้นได้ไงเพราะมันไม่มีใครขึ้นไปแล้ว
อ๋อ อันนั้นคือหลงไหมหรือว่าเรา
ไม่หลงค่ะมันเป็นเส้นทางกลับค่ะแต่มันด้วยความที่มันเป็นเขาจากบนอุทยานลงมาข้างล่างค่ะประมาณ40โลอ่ะ
อ๋อเป็นเส้นทางอ๋อ อ๋อ
เราต้องอยู่กับความรู้สึกนั้นนะคะ
อ๋อ มันเป็นแบบมืนแบบเอ้ยแบบสุดสุดไหม
ใช่ รถมันก็ไม่ได้แรงใช่
เออ
จนไปถึงแบบข้างล่างปั๊มน้ำมันแล้วก็อัดคลิปเลยแล้วคลิปนั้นมันก็ ตื่นเช้ามาก็มีแบบหลายช่องทางไปลงอีก
อ๋อ
อินฟลูเอนเซอร์สาวเจอผี ก็เลยแบบ
ก็เป็นอีกไวรัลหนึ่งนี่
ไวรัลหนึ่งใช่ก็เลยไปแฮ
เลิศ ต้องเจอบ่อยๆอะ
ใช่ก็เลยไปแฮชแท็กดังพอผี
เลิศมาก แสดงว่าเขามาช่วยแบบว่าดันเพิ่ม่นี่โอเค
ใช อ่า
แล้วพวกงบประมาณในการวางแผน budget ในการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเอามาจากไหนหรือว่าวางแผนยังไงในแต่ละทริปบ้าง
อืมเรื่องงบประมาณนี้เป็นคนที่ถามเข้ามาบ่อยมากแฟนคลับแล้วก็เราไลฟ์หรือว่าเราลงคลิปว่าพี่เอาเงินจากไหนเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะต้องบอกว่าเริ่มแรกตอนที่เอเดนแบบผู้ติดตามไม่ได้เยอะอะเอเดนก็เริ่มเที่ยวจากการที่แบบว่ามี
<laughs> อ่า
budget ที่ไม่ได้สูงนะอันนี้ต้องบอกว่า ตอนนั้นเอเดนจำได้ว่าเอเดนไปเที่ยวนครนายกเอเดนไปโดยรถเวฟซึ่งเวฟแบบขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันมากเอเดนมีเงิน500อันนี้พูดจริงนะ
อ๋อ อ๋อ
มี500แต่อยากไปเที่ยว
อ่า
ก็เลยเลือกตัดสินใจไปจังหวัดนครนายกเพราะจังหวัดนครนายกมีน้ำตกเยอะ
อ่า
มีธรรมชาติสวยช่วงหน้าฝนก็เลยเติมน้ำมันไปกลับอ่ะตอนนั้นจำได้ว่าเติมค่าน้ำมันไป200 200นี่คือไปกลับกรุงเทพใช่แล้วก็กินอีก
เที่ยวธรรมชาติ อ๋อ ไปกลับเลยอ๋อ ประหยัดมาก
300แบบเนี้ย
อืม
พอเผลอมันไม่ถึง500เจ้า400-500เพราะว่าเราอ่ะเป็นสายที่ ไม่ได้แบบไปเพื่อใช้เงินไปเพื่อเที่ยวสร้างความสุขให้ตัวเอง
อ่า อืม
จึงบอกว่าถ้าเราอยากหาความสุขเองเราอาจจะไม่ต้องยึดติดตรงนั้นก็ได้ไปใกล้ๆก่อนเริ่มจากใกล้ๆแต่เมื่อเรามีโอกาสหรือช่องทางเราอาจจะมองว่า ค่อยหา budget ไป เยอะๆในโอกาสพิเศษแบบเนี้ย 1 ปีครั้งหรือ2
อ่า
ปีครั้งแบบนี้ก็ได้
วันนั้นไปกี่คืนนะตอนนั้นที่นครนายก
ไปกลับเลย one day trip ใช่มันเลยไม่ได้มีเรื่องค่าใช้จ่ายแต่พอเราเริ่มเที่ยวมันก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็น1,000เพราะเราเริ่มมีการค้างคืนแล้วอาจจะมีค่าลานกางเต็นท์แบบนั้นนะคะด้วยความที่เดนเป็นสายกางเต็นท์ด้วยมันเลยแบบค่านู่นนี่มันเลยไม่ได้สูงมา
ออกไปกลับอ๋อไม่ได้เอาวันเทอ่าอ่า อ่า อืม ค่ะ ไม่ได้เยอะมากอ่ะแล้วก็กินง่ายๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องกินง่ายๆรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้นการท่องเที่ยวมันจะ เขาเรียกว่ามันไม่ต้องใช้เงินเยอะมันเราไม่ต้องไปเครียดกับ budget ตรงนั้นสูงนะครับผม
อ่า ถ้าวางแผนไปล่วงหน้านิดนึงว่าเท่าไหร่แล้วก็ไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่เป็นคนแบบชอบเที่ยวแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลุ่มหรือเป็นคนเดียวมากกว่าอะไรอย่างงี้
ใช ครับผม ใช่ ทุกคนอาจจะมองทุกคนอ่ะ คือชอบมองว่าเอเดนอ่ะมีเงินเยอะในการไปเที่ยวทุกคนจะไม่ได้มองจากจุดเริ่มต้นของเราที่ว่าเราเริ่มมีเงินเที่ยวเท่าไหร่ทุกคนจะมองจุดสำเร็จของเราเลยว่า
อืม อืม
ก็คุณมีเงินนี่คุณพูดได้
อ่าค่ะ
ก่อนที่เอเดนจะมีเงินมีสปอนเซอร์เอเดนก็เริ่มจากจุดที่มันใช้เงินเที่ยวแบบไม่ได้เยอะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นน้องๆรุ่นใหม่ที่แบบว่าเนอะแบบทำงานเยอะแล้วอะไรเยอะแล้วเนี้ยแบบว่าอยากจะออกไปสัมผัสธรรมชาติแบบชาร์จแบตให้ตัวเองบ้างแบบน้องเอเดนก็
ใช่ ใช่ ค่ะ
ใช้งบน้อยๆประหยัดประหยัดก่อนก็ได้ <laughs> อ่าแล้วแบบว่าน้องเอเดนชอบอะไรคะระหว่างออกทริปคนเดียวหรือออกทริปเป็นกลุ่มดี
ถูกต้องค่ะ ถ้าเลือกความชอบนะคะเอเดนอะชอบเที่ยวคนเดียวเพราะว่าเที่ยวคนเดียวมันมีเขาเรียกว่ามันมีความคล่องตัวสูงในการท่องเที่ยวเราไม่จำเป็นที่จะต้องวางแผนในการเดินทางเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอใครคืออยากไปไหนก็ไปอยากบิดรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเอเดนเป็นคนที่ทำอะไรปุ๊บปั๊บนั่งไลฟ์สดอะวันนั้นน่าจะจำได้นั่งไลฟ์สดอยู่แฟนคลับท้า
อ่า อ่า
ไปเที่ยวน้ำตกคลองลานสิสวยมากแล้วก็เปิดดูโหมันสวยมากช่วงนั้นอะมึงมันสวยมาก
เออ มากเอ้ยเริ่มได้สำเนียงเริ่มได้ละ
ใช่ อ่ะเราก็พูดเล่นๆ ถ้ากดหัวใจถึง200,000นะฉันจะไปเลยออกเดินทางตอน4 ทุ่มแหละตอนนี้3 ทุ่มครึ่ง
อืม
เชื่อไหมแฟนคลับกดหัวใจไม่ถึง20 นาทีทุกคนกดถึง200,000
อ๋อ
เก็บกระเป๋านะคืนนั้นออกเดินทางทันที
นิ้วล็อกเลยแบบก่อน <laughs> เออ
นิวล็อกเลยค่ะ ก็เลยแบบ ไปนะตอนนั้นเลยนะคะเนี่ยแหละมันทำให้แบบไม่เป็นที่จะต้องมีแผนแต่ถามว่าเที่ยวแบบกลุ่มมันสนุกไหมสนุกนะเพราะว่าเอเดนได้มีโอกาสเที่ยวกับแบบหลายช่องคือเป็นเพื่อนๆเอเดนนี่แหละแบบเริ่มต้น
เออ อืม อืม
มันจะมีไลฟ์สไตล์ที่มันต่างกันแล้วก็มีโอกาสถ้าแบบเราต้องดูโอกาสด้วยว่าเราอยากไปเที่ยวแบบไหนถ้าไปสถานที่ที่มันแบบหูลุยๆเราต้องไปแบบเป็นกลุ่มมันถึงจะ
อ่า
มีความสนุกได้เมาได้จอยกับเพื่อนแบบเนี้ยค่ะแต่ถ้าถามว่าชอบแบบไหนก็ยังคงชอบเที่ยวคนเดียว
ฮ่าฮ่า อืม อ่า ค่ะแล้วสำหรับทริปเที่ยวคนเดียวสมมติว่าถ้าใครแบบอยากจะออกทริปเที่ยวคนเดียวบ้างเงี้ยมีที่ไหนแนะนำไหมคะที่แบบเอ้ยอันเนี้ยแบบไปคนเดียวปลอดภัยแต่ก็หลายที่น่าจะมีหลายที่เนาะแต่ปะเออ
อ่า หลายที่เลยค่ะถ้าแบบเราต้องถามสิ่งที่เราต้องถามก็ถามหัวใจตัวเองนะคะว่า
อืม
อ่ะวลีเด็ดละ <laughs> เราต้องถามหัวใจตัวเองนะคะว่าเราชอบเที่ยวแบบไหน
เออ ค่ะหัวใจ <laughs> อ่า
เราชอบเที่ยวธรรมชาติเราชอบเที่ยวคาเฟ่เราชอบเที่ยววัดเราชอบเที่ยวทะเลเราต้องดูอย่างเช่นเอเดนชอบเที่ยวธรรมชาติเอเดนมองว่า มันอาจจะไม่ได้สวยในสายตาทุกคนแต่เมื่อเราไปเห็นเองอ่ะมึง
อืม <laughs> ใช่ไหม
มันสวยมาก
จะบอกมึงอยากไปด้วยไหม <laughs> โอ๊ยเริ่มพูดมึงเลยตอนแรกก็สวัสดีค่ะเราเอเดนอยู่
จริงบางทีนะ เชื่อไหมพี่เวลาเราขับรถไปเที่ยวภาคเหนือแบบเนี้ย
<laughs> มึงเริ่ม
คือบางคนบอกว่าเราเวอร์นะมึงแบบเห็นอะไรก็สวยไปหมดคือมันบอกไม่ได้คือมันสวยจริง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่มันคือพอมองผ่านกล้องมันอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับเราสัมผัสด้วยตาเนื้อเราจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ๆใช่ ใช่ค่ะบางทีเห็นต้นไม้ใหญ่ยังรู้ว่าสวยค่ะฉันก็บ้าเหมือนกันเนาะ
<laughs> แต่ว่าคนชอบธรรมชาติมากๆเลย
ใช่ชอบชอบมากเลย
ชอบแต่เด็กเลยปะคะ
คือส่วนตัวชอบเพิ่งชอบมาประมาณสี่มสี่มห้าแบบเนี้ยก็เลยชอบมาเรื่อยๆเพราะว่าเอเดนอ่ะเคยแต่ก่อนเดินป่าด้วยก็เริ่มจากการเดินป่าแล้วก็มาขับรถแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ คือไป พอเริ่มไปเที่ยวก็จะชอบ อ๋อ อ๋อ พี่ก็ชอบไปเที่ยวเหมือนกันชอบไปเที่ยวแบบพอแบบไปทำงานแล้วพอไปเที่ยวแล้วแบบได้สัมผัสมันเนี่ยเออมันได้แบบ
มันใช่มันคลายเครียดใช่
ใช่สมองโปร่งมีความครีเอทีฟ <laughs> รัดอะมาถามเรื่องเคล็ดลับของสายท่องเที่ยวมั่งดีกว่านะคะว่าทำยังไงให้ช่องท่องเที่ยวของเราเนี่ยปังหรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะสื่อสารออกไปให้คนดูเนี่ยทำยังไงดีอ่า
ค่ะ แต่มันเลิศ อ่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นคำถามเหมือนง่ายแต่มันก็ตอบยากอะ
อืม
แต่เอเดนน่ะหลังจากที่อยู่กับ TikTok มานานก็จะเข้าใจ TikTok มันแล้วก็จะเข้าใจตัวเองด้วยนะคะ
อืม
คือเอเดนมองว่าคลิปที่หรือว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราเป็นไวรัลหรือว่า ทำให้คนสนใจคือหนึ่งคือการสร้างตัวตนอันนี้สำคัญมากค่ะคือเอเดนมองว่ามันต้องมีความเป็นธรรมชาติในตัวเอง
อ่า อืม
อยากพูดอะไรก็พูดไปเลยให้มันเป็นสไตล์เราแต่มันก็ต้องอยู่ในขอบเขตที่มันสามารถทำได้นะคะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสิ่งที่แบบ เราสังเกต TikTok เนี่ยคือ TikTok จะไม่ใช่ TikTok หรอกเราเนี่ยเราเป็นผู้บริโภคเองเนี่ยเรารู้เลยว่า คลิปไหนที่มันเป็นแบบ real ๆคลิปไหนที่มันไม่ปรุงแต่งคนจะดูเยอะมาก
อืม อืม
แล้วถ่ายแบบบางทีมันไม่ได้สวยหรอกแต่มันเป็นเหตุการณ์ณ real อ่ะ
อ๋อ
คนจะชอบดูอะไรแบบนั้น
เหมือนติดตามว่าตอนนี้เขาเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่หรือว่า มันอาจจะไม่ต่างมันต่างกันนะคะว่าเราต้องการสื่อตัวเองออกไปแบบไหนแต่สำหรับเอเดนเอเดนมองว่าคลิปที่มัน real อ่ะ มันทำให้ mass แล้วคนจำเราได้ง่ายมากเมื่อคนจำเราได้อ่ะมันจะทำให้คนอยู่กับเรานานรักเรา
อืม
นั่นคือเขาเรียกว่าเคล็ดลับของเอเดนมากกว่า
อ๋อเสร็จแล้วก็คือมีความเป็นตัวตนของตัวเองมากที่สุดเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ก็เอาไปใช้กันได้นะคะเคล็ดลับนี้ไม่แน่พรุ่งนี้คุณอาจจะมี1 ล้านวิว
เลิศ
<laughs>
อ่ะ
สรุปน้องเอเดนสัมภาษณ์ดิฉันค่ะเพราะ
ใช่
น้องบอกหมดอีกทีนึง
ไม่น่าสนุกในการนะแบบรายการสัมภาษณ์ต้องทำแล้วแหละ
ค่ะ อนาคตแผนยาวไกลเนี่ยอยากจะไปที่ไหนเพิ่มเติมค่ะ
อ๋อ คือส่วนตัวเอเดนน่ะมองไว้เอเดนน่ะอยากขับรถไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนพี่ๆช่องอื่นแบบเนี้ยทูไทยแล้วก็พี่ขุนแบบเนี้ยเออแล้วก็คือเรารู้สึกว่า
อ๋อ คุณ
คนอื่นทำได้เลยว่าเราแบบ mass ในประเทศแล้วเราก็อยากไปแต่มันยังมีความกลัวยังข้าม
อ่า
safe zone ตรงนั้นไม่ได้ก็เลยแบบว่า อนาคตมันต้องทำให้ได้ค่ะแต่ก็มีแผนในปีนี้ว่าต้องไปให้ได้ค่ะ
อ่า แผนประเทศไหนก่อนไหมคะตอนนี้หรือว่ายัง
เอาใกล้ๆค่ะประเทศลาวแบบเนี้ยสิงคโปร์
อ๋อลาวก่อนแต่ลาวน่าไปเที่ยวเนาะลาวใช่ใช่ลาวเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยน่าไป
ลาวสวยมากค่ะจริงๆ ใช่ ส่วนมากไปแบบไม่ได้ใช้มอไซค์ไงรอบนี้ก็เลยแบบอยากไปโดยใช้มอไซค์
เดี๋ยวจะรอติดตามเลยนะคะสำหรับคลิปหน้านี้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะคลิปหน้าน้องเอเดนจะไปประเทศอะไร
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ปิดท้ายด้วยคำถามนี้กันดีกว่าค่ะว่าข้อคิดและแรงบันดาลใจสำหรับนักเดินทางเนี่ยอยากจะแบบบอกอะไรกับ FC บ้าง
ข้อคิดในการเดินทางใช่ไหมคะเอเดนมองว่าเรื่องของข้อคิดอะค่ะมันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างคือเราได้ข้อคิดระหว่างเดินทางอะเยอะมากคือเราได้รับรู้เรื่องราวของคนใหม่ๆเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เราได้รับรู้วัฒนธรรมอะไรใหม่ๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมการใช้ภาษาคือทุกอย่างมันได้รับเข้ามาใหม่หมดเลยแล้วเราได้เห็นวิถีชีวิตของระหว่างเดินทางค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ข้อคิดมาเยอะมากค่ะการใช้ชีวิตยังไงให้แบบว่า
อืม อืม
มีความสุขการใช้ชีวิตยังไงให้สามารถเดินต่อไปได้โดยที่เราไม่ต้องแบบขวนขวายให้มันประสบความสำเร็จถึงขนาดแบบว่าเราต้องมีทุกอย่างอะค่ะ
อ่า อืม อืม
มันได้อะไรหลายๆหลายๆอย่างแล้วก็ สิ่งที่ได้มากกว่าข้อคิดคือเราได้มิตรภาพระหว่างการเดินทางอันนี้คือสำคัญมากค่ะ
ใช่ระหว่างเดินทางไปก็จะเจอ FC
ถูกต้องใช่เอ้ย
เพื่อนๆพี่ๆแบบช่วงผู้ร่วมเดินทางด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ คือเอเดนอะชอบมากเลยนะแบบเวลาไปเจอแฟนคลับระหว่างทางเนี่ย
อ่า
คือชอบมากคือเรา
เขามาขอลายเซ็นด้วยไหม
ฮะไม่ถึงขนาดนะขอถ่ายรูปเออเราก็แบบชอบเป็นคนที่ชอบทัก
มาถ่ายรูปอ๋อ ขอถ่ายรูป เออเออน้องน่ารักอยู่แล้วไงน้องก็แบบว่าคุยกับใคร friendly อะไรอย่างเงี้ยนี่ขนาดเจอแป๊บเดียวยังแบบว่านะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องเอเดนมากนะคะที่มาให้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
Five Club ออกไปเที่ยวบ้างมาสัมภาษณ์พูดคุยแบบประชิดตัวแบบนี้อยากให้น้องฝากผลงานนิดนึงว่าตอนนี้มีช่องไหนอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เพิ่งเข้าวงการนะคะ <laughs> ก็
<laughs>
ฝากทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เอเดนก็กำลังทำนะคะ YouTube นะคะแล้วก็ Facebook นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะคะทุกคนแฟนคลับเอเดนนะคะก็
ขอบคุณค่ะไปขับออกไปเที่ยวบ้าง
ขอบคุณมากเลยนะคะ แบบว่าที่ให้โอกาสให้เกียรติมาแบบ
ค่ะ โอ้ขอบคุณเช่นกันที่ให้โอกาส <laughs>
ถูกสัมภาษณ์นะคะรู้สึกว่าชอบมากนะคะ
คุยมาหน่อยเนาะ
ก็แบบ ใช่สนุกค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับใครก็คือชอบเล่น TikTok ก็นะแพลตฟอร์มคลิปสั้นก็ TikTok ได้เลยทุกๆช่องทางของไอเดนก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ ค่ะ
ออกไปเที่ยวบ้างแล้วก็
เดินป่าเดินดงค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ